อ่ะมาแล้วครับมาแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อ้าวแคนสวัสด
นี่นี่คือสาวพิเศษของผมนะฮะพี่ดีเจแบมื
ี อ มเย่
นี
่
อันนี้บอกว่านั่งเหมือนรอให้ใครมาถ่ายรูปอะมุมเนี้ย
<laughs> เพราะว่าเป็นมุมที่สวยงามในร้านยิ้มสู้คาเฟ่นะคะ
ใช่ครับ จะบอกว่าไม่ได้เจอพี่แบมแบบนานมากนะฮะ
นานมาก เพราะว่าเราจัดรายการกันคนละเวลา
ใช่ไหม เออแค่จัดบ่ายโมงนะฮะพี่แบมจัดตอนเที่ยงคืน
เที่ยงคืน เพราะฉะนั้นกลางวันกลางคืนเราไม่เคยเจอกันแน่
ใช่ครับ เราก็เลยนัดเจอกันเก้าโมงเช้า
ๆ มีโอกาสพิเศษแบบนี้เราก็ต้องมาเจอกันนะคะ
ใช่ครับ ซึ่งตอนนี้แคนอยู่ที่ร้านยิ้มสู้คาเฟ่ซอยอรุณอมรินทร์สามสิบเก้านะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดโอ้โหเป็น
ค่ะ
Happy Diary แบบนี้ไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ แต่ว่าคาเฟ่แห่งนี้พิเศษยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อ่าตอนนี้หลังจากที่เราเดินเข้ามาในร้านละ
ค่ะ
ตอนนี้เรามีแขกสำคัญที่จะมาพูดคุยกันด้วย
อ่า เป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะที่วันนี้เราคงจะต้องมานั่งพูดคุยเพื่อที่จะรู้ว่าเอ๊ะวันนี้เรามากันทำไมที่ร้านนี้นะคะ
ครับ อือฮึ
ก็คือผู้ก่อตั้งร้านยิ้มสู้คาเฟ่
ครับ
ศาสตราจารย์วิริยะนะคะ ซึ่งก็ได้มานั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้วด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีอาจารย์นะครับ
อ่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ให้อาจารย์เล่าที่มาของร้านยิ้มสู้คาเฟ่หน่อยครับ
อ่าที่มาของร้านยิ้มสู้คาเฟ่คือเราตั้งใจที่จะอ่าฝึกอาชีพให้กับคนพิการอ่าในต่างประเทศโดยเฉพาะอเมริกานะฮะอ่าอาชีพอาหารเนี่ยกาแฟเครื่องดื่มเนี่ยเป็นอาชีพที่คนพิการทำได้ดีอ่าโดยเฉพาะคนตาบอดนะฮะเป็นเจ้าของร้านอาหารในอเมริกานี่มากมายเลยฮะอ่าคนตาบอดทำขายเองด้วยผมก็เลยคิดว่าเราก็น่าจะมาลองทำที่ประเทศไทยทีนี้เพื่อ ให้ฝึกได้อย่างมีคุณภาพเนี่ยเราก็เลยไป ประมูลอีกที่หนึ่งที่คณะนิติธรรมศาสตร์
ครับ
ค่ะ
เพราะที่นั่นจะเป็นที่ขายจริงขายจริงนั่นหมายความว่าจะมีคนเยอะเข้าแถวรอแล้วเขาต้องเร่งทำให้ทันก็เป็นรูปแบบที่เราฝึกแล้วจากนั้นก็ไป
อืมอืม อ๋อ โลกกว้างละ
ใช่
อ่าใช่ไหม
<laughs> แล้วอย่างนี้สอบถามนิดนึงว่าอย่างน้องๆหรือว่าคนที่เขาเข้ามาเป็นร่วมทีมงานกับเราเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นผู้พิการทางด้านไหนก็
ครับ
อ่า
ตามทีเนี่ยมาจากตรงไหนบ้างคะที่อาจารย์
มาจาก
ค่ะ
ทั้งประเทศเลยฮะ
อืม
พอเรารับเข้ามาฝึกแล้วก็เป็นรุ่นๆไปเรื่อย
ค่ะ
แล้วเราก็จะเริ่มขยายสาขาแบบนี้นะฮะไปที่ศูนย์ฝึกอื่น
อืม
อืม
ที่มาของชื่อหน่อยฮะทำไมถึงชื่อว่ายิ้มสู้
คำว่ายิ้มสู้เนี่ยเป็นเพลงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยพระองค์ทรงนิพนธ์เพลงยิ้มสู้เนี่ยเพื่อให้กำลังใจคนตาบอดเราตั้งแต่ปี ส องสี่เก้าห้า
ครับแล้ว
ค่ะ
นะ
คนที่มาทำงานที่เนี่ยการฝึกนะต้องฝึกอะไรบ้างยังไงบ้าง
ที่เราจะฝึกนะฮะก็หนึ่งเขาต้องฝึกเรื่องทำอาหารกาแฟ อาหารว่างนะฮะ
ทำอาหารว่างค่ะ
แล้วก็ต้องฝึกบริการ
อาค่ะ
ทำแล้วคุณก็ต้องเอาไปบริการลูกค้า
ค่ะ
ครับ
สามเขาต้องรู้จักการจัดร้าน นั่นหมายความว่าคุณมาปุ๊บคุณก็ต้องมาเช็ดถูเตรียมโต๊ะเตรียมเก้าอี้ห้องน้ำห้องน้ำ ให้สะอาดหมด หรือเลิกแล้วคุณก็ต้องเก็บเข้าของเข้าที่ให้เรียบร้อย
ทีนี้เนี่ยเมื่อกี้นะคะ แบมเองก็มีโอกาสได้เดินไปสั่ง
ครับ
อาหารสั่งเครื่องดื่มกับน้องที่เคาน์เตอร์
อ่า ครับ
เรียกว่ามีวิธีการสั่งที่ไม่เหมือนกับที่อื่น
อืม
ที่อย่าง
ครับ
อืมๆ
ที่บอกว่าเข้ามาในร้านนี้แล้วเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่เงียบที่สุด
ครับ
เออ
แต่เราจะมีความเสียงดังอยู่ในใจคือความสุขของเรา
<laughs> อ่า
เออ
นะคะแต่เมื่อกี้ตอนที่เดินไปสั่งเนี่ยก็ยังแอบงงๆว่าเอ๊ะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
น้องเขาก็
อ่า
เอาเมนูให้ดู
ใช่
โดยที่แน่นอนว่าน้องเขาอาจจะเป็นผู้พิการ
อ่า
อะฮะ
ทางการได้ยินนะคะเขาก็เลยต้องให้เรา
อ่าอ่าใช่
ชี้อย่าง
ชี้อ่
ชี้อ่า
เดียว
า ใช่ไหมคะ
อ่า
แต่ที่บอกว่าที่ที่เนี่ยกาแฟเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ของเราเป็นกาแฟอินทรีย์แท้
ครับ
นะ
อืม
อินทรีย์แท้เลยเหรอครับ
ฮะกาแฟอินทรีย์แท้
ค่ะ
นะเพราะว่า
ดื่มด้วยความสบายใจ <chuckles>
เรา เราเชื่อมกับเครือข่ายที่ทำงานเพื่อสังคมเหมือนกัน
อืมค่ะ
นะกาแฟของเรานี้เป็นไอ้ Life Coffee นะของ Brother อนุรักษ์ Brother อนุรักษ์นี่เคยเป็นอธิการของ โรงเรียนบองฟอร์ด
อืม
แล้วท่าน ออกไปช่วย
ครับ
ผู้ด้อยโอกาสบนเขาก็ไปที่จอมทอง
อืม ที่เชียงใหม่นะคะ
นะ ที่เชียงใหม่ตรงดอยอินทนนท์ฮะ
ค่ะ อืม
แล้วท่านก็ไปช่วย ชาวเขา
ครับ
ทำกาแฟอินทรีย์
อ
อืมืๆๆ
ม
แล้วก็เอากาแฟเหล่านี้ ส่งนอก
อืมๆ
นะแล้วก็ส่งในประเทศไทยด้วยสำหรับ คนที่สนใจเป็นเครือข่ายด้วย
อือฮึ
ค่ะ
นะเราก็สนใจเป็นเครือข่าย
อาจารย์ครับส่วนหนึ่งที่ที่เราทำแบบเนี้ยความคิดว่าความสุขที่เราได้จากการทำยิ้มสู้แล้วก็ความสุขของผู้พิการที่เขาได้มาตรงนี้มันคืออะไร
นะ อ่า อ่าคือ เรามีความสุขคือเราได้ช่วยคนพิการให้มีงานทำเพราะว่าตอนผมตาบอดใหม่ๆผมก็เชื่อว่าผมทำอะไรไม่ได้
อืม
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 แต่ผมโชคดีเจอมิสเจเนวีฟคอฟิลด์ สตรีตาบอด ชาวอเมริกัน
ครับ
ซึ่งท่านฝ่าทะเลฝ่ามรสุมสงครามโลกครั้งที่สองเพื่อมาตั้งโรงเรียนสอนคนตาบอดที่ประเทศไทย
อืมๆ
นะแล้วท่านก็ฝากเอาไว้เลยนะ หนึ่ง ต้องเชื่อว่าตาบอดทำได้ทุกอย่าง
อืม
หาเรื่องท้าทายท
อืม
อืม
ำสองตาบอดต้องรู้จักให้
อืม
แล้วอันที่สามท่านบอกเมื่อช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเนี่ยอย่าลืม ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเหมือนอย่างที่ฉันทำ
ปรบมือให้กับตัวเอง
ปรบมือเลย
ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของร้านยิ้มสู้คาเฟ่ในวันนี้นะคะ
ใช่ครับ เพราะว่าที่นี่ดีมากนะ อย่างที่บอกก็คือเข้ามาปุ๊บบรรยากาศร้านก็ดีนะฮะ
อืม
กาแฟอร่อย ขนมอร่อย มีของคาว มีของหวาน แล้วก็ที่สำคัญ อื้อฮือ มุมถ่ายรูปเยอะพี่แอม
เยอะด้วย คือจริงๆแล้วเนี่ยร้านเนี้ยนะคะ
ใช่
สามารถที่จะเดินเข้ามาจิบกาแฟได้ จะมาทานอาหารคาวก็ได้
อือฮึ
มีอาหารจานเดียวที่แบบว่าทานแล้วอิ่มท้องเลยอะ
ครับ
แล้วที่สำคัญคือมีมุมให้เราได้นั่งทำงานก็ได้ เป็น co-working space ได้เลยนะคะ
ถูกต้องนะฮะ ยังไงอยากให้ลองมาจิบกาแฟที่นี่นะครับ ที่ อ่า ยิ้มสู้คาเฟ่อยู่ที่ซอยอรุณอมรินทร์ สามสิบเก้า นะครับ แล้วเชื่อว่าจะได้ความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับไปแน่นอนนะครับ
ถูกค่ะ
อันนี้คือเรื่องราวดีๆนะฮะที่ทาง Happy Diary นำมาฝากกันใน อี พี นี้ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยจะพาไปดูเรื่องราวดีๆที่ไหนก็รอติดตามกัน เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวมันโผล่เป็นสามนิ้วแล้วทำไง